สวัสดีค่ะ แม่อันนะคะ ก็มาทักทายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นแบบเหมือนการปรับตัวนะคะ เพราะว่าแม่กับน้องลูกทั้งสองคนนะคะ ก็เปลี่ยนที่อยู่นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เชียงใหม่ ตอนนี้ก็เด็กๆเนี่ยก็เปลี่ยนโรงเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าแบบชีวิตเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะ ก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยตั้งใจก็คือมาแชร์นะคะ เรื่องของการอ่านหนังสือธรรมะ แล้วก็เกี่ยวกับพระเจ้านะคะ คือแม่นะคะนับถือศาสนา ตอนนี้นับถือศาสนาคริสต์นะคะ แต่ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือนับถือศาสนาพุทธนะคะ เป็นพื้นเดิมนะคะ มานับถือศาสนาคริสต์เนี่ยก็คือแต่งงานเข้าครอบครัวสามีนะคะ ก็เป็นคริสต์โปรเตสแตนต์นะคะ ซึ่งตอนนี้แม่ก็กำลังน้อมนำแล้วก็กำลังศึกษาทั้งศาสนาคริสต์ด้วยนะคะ แล้วก็ศาสนาพุทธเป็นแบบคำสอนนะคะ จุดเริ่มต้นนะคือแม่เองก็เหมือนเป็นคนยุคใหม่นะคะ ที่อาจจะเข้าใจศาสนาแบบเหมือนผิวเผิน ตอนนี้ก็ยังผิวเผินอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของการแบบเอามาประยุกต์ใช้ทำให้จิตใจแบบ คือจิตมันเป็นเรื่องของการแบบเหมือนกับว่าการอ่านธรรมะมันเป็นเรื่องของการอ่านเพื่อไม่ได้เอาใจกิเลสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามนะ คือทุกศาสนามีเป้าหมายเดียวกันก็คือทำให้อยู่อย่างสันติสุข แล้วก็ทำให้ใจสงบนะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือชีวิตอ่ะมันก็มีความทุกข์นะคะ มีความทุกข์แล้วก็บางทีเราเขาเรียกว่าเราพยายามที่จะแก้ปัญหา พยายามที่จะหาคำตอบว่าทำไมมันถึงเกิดปัญหานี้ขึ้นนะคะ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งของปัญหานั้นได้ยังไงหมายถึงว่า มันเชื่อมโยงกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ คือ เราก็ รู้แล้วแหละว่าประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า บางจุดอะมันรู้สึกว่าแบบ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะมันมีจุดที่มันรับไม่ได้อะไรเงี้ย คนชีวิตอะมันจะมีความทุกข์ที่เรารู้สึกว่า เอ้ยมันทนไม่ได้อะ มันเจ็บปวด มันรู้สึกว่าแบบ มันไม่มีคุณค่าอะไรเงี้ยมันทำไปก็ไม่มีใครเห็นคุณค่าอะไรเงี้ยคือมันแต่เราเห็นคุณค่าตัวเรานะแต่เราทนไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยทำไมมันทรมานจังเลยอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะ ก็เลยเป็นจุดที่แบบได้เหมือนสนทนา กับ อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ท่านก็เมตตาเนาะท่านก็ให้ หนังสือธรรมะเล่มแรกในชีวิตของแม่เลยก็คือเล่มนี้นะคะ ของอาจารย์สุภีภูมิทองนะคะซึ่งดีมากนะอันนี้ก็คืออาจารย์ให้มานะคะแล้วแม่ก็อ่านเนาะ พออ่านเนี่ยแม่ก็ทำแบบนี้นะคะ คือ เราเป็น เขาเรียกว่า beginner ในการอ่านหนังสือธรรมะอย่างนี้ดีกว่าเนาะ คือเนื้อหาเนี่ยลักษณะก็คือจะเป็นแบบ หนังสือธรรมะเนี่ยเล่มเล็กแต่ว่าลักษณะการอ่านอะแต่ละคำอะมันจะ ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องใช้สมาธิในการอ่านไม่เหมือนกับเราอ่านนิยายนะเพราะงั้นเนี่ยเล่มเล็กๆแบบเนี้ย ใช้เวลาอ่านนานนะคะ ก็ อ่านได้ประมาณเนี้ยก่อนนะเหมือนเล่มนี้จะ ยังอ่านไม่จบด้วยซ้ำนะคะเหมือนอ่านไปได้ครึ่งเล่มก่อนแล้วก็ด้านหลังจะเป็นเรื่องของการวิปัสสนาก็คือ เป็นแบบเป็นข้อการรักษาจิตการรักษาสติเป็นการปฏิบัติคือครึ่งแรกอาจจะเป็นทฤษฎีแล้วก็ครึ่งหลังก็คือเป็นแบบปฏิบัติเรื่องของการวิปัสสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า พอเราอ่านปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราแบบ เขาเรียกว่า เราได้แบบ อยู่กับตัวเองเนาะคือการอ่านหนังสือเป็นการแบบฝึกสมาธิอยู่แล้วซึ่งแม่เป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วนะคะ แล้วการอ่านธรรมะเนี่ยมันให้ ความรู้สึกที่แบบ ว่าอีกแบบหนึ่งอะอีกแบบหนึ่งนะคะไม่ได้เป็นบทสวดอะไรนะคะก็คืออย่างเช่นแบบเริ่มต้นด้วยจิตเนี่ยอย่างเงี้ยคือเป็นคำที่ไม่ได้แบบช่วงครึ่งแรกอะจะเข้าใจไม่ยากมากนะคะแต่ว่าแบบเหมือนมันโดนใจอะไรเงี้ย เราก็ พอเรา เราอ่านไปได้ครึ่งหนึ่งเราก็เกิด เหมือนความคิดแล้วก็แบบ อารมณ์อะไรเงี้ย มันเริ่มแบบตีกันในหัว <laughs> เริ่มแบบว่า เริ่มคือต้อง organize ก่อน organize ตัวเองว่าแบบอ่านแล้วได้อะไรบ้างนะคะแล้วก็เลยเป็นแบบ เขียนนะคะแล้วก็กลัวตัวเองลืมนะคะคืออย่างเช่นแบบเราก็เขียนอย่างเช่นเนี่ยเหมือนกับว่ามนุษย์อะเรามักจะมองเห็น สีดำก่อนสีขาวถูกไหมเรามักจะจับผิดมากกว่าจับถูกซึ่งจริงๆอะตัวเราเองเราคิดว่าที่เราทำอะมันไม่ได้เป็นการจับผิด แต่ว่าคนอะระแวงอะนึกออกไหมคนบางทีแบบมีชนักติดหลังหรือว่าระแวงอะก็ตีความเราไปในแง่ร้ายอยู่แล้วไงเพราะงั้นเนี่ยใจเราอะเราจบไปตั้งนานแล้วมันไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยแต่ว่าเขาไม่จบเองก็ปล่อยเขาไม่จบไปอะไรอย่างเงี้ยลดกิเลสนะคะไม่มีอย่างเขาเราก็สุขได้เข้าใจในธรรมชาตินะคะเราอย่าไปมองโลกในแง่ร้ายคือคนอื่นมองโลกในแง่ร้ายก็เรื่องของเขาเราก็มองโลกในแง่ดีของเราไปนะคะ ลดปลงปล่อยก็คือลดความคาดหวังลงปลงบ้างแล้วก็ปล่อยวางเนาะคือชื่อเสียงอ่ะมันจะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แหละคือมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมามันไม่ได้เป็นธรรมชาติชื่อเสียงเนี่ยมันเป็นแบบ ถ้าบางคนเนี่ยตอนมีชีวิตอยู่นะโอ้ยแบบคนไม่เห็นค่าเลยแต่พอตายคนแบบเริ่มสรรเสริญเริ่มเห็นค่าใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบ ไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบไปยึดมันนะ แล้วก็เราอย่าไปพูดถึงใครในแง่ที่ไม่ดีนะคะคือ เขาเรียกอะไรอะถ้าเราไม่ได้แบบ ถ้ามันไม่ใช่ความจริงอะ เขาพูดถึงเรายังไงนะมันไม่ใช่ความจริงมันคือไม่ใช่ความจริงนะคะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราก็อย่าไปเอามาเก็บใส่หัวปวดหัวนะคะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันอย่ากังวลไปก่อนนะ เราในสายตาคนอื่นไม่ใช่เราในสายตาเราคือ คำพูดแย่ๆเขามองอคติอะไรเงี้ยมันก็เป็นจิตใจขุ่นมัวของเขานะคะเรา ไม่ได้มองเขาในแง่นั้น เขาจะคิดว่าเรามองเขาในแง่นั้นก็เรื่องของเขานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือบอกว่าอย่างเช่นคนอื่นบอกเราว่าไม่สวยเราคิดว่าสวยไม่ได้หรอนะคะ เราไม่ได้ คุณค่าของเราอ่ะมันอยู่ที่เราให้คุณค่าเราไม่ได้อยู่ที่คนอื่นให้คุณค่าเรานะคะอย่างทำงานอ่ะไม่มีใครช่วยก็ทำ เพราะว่าชอบทำงานนะคะเป็นคนชอบ ถ้าชอบทำก็คือถ้าเราชอบมันก็คือชอบอะต่อให้คนอื่นบอกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่มีประโยชน์หรอกโครงการหรือว่างานอะไรต่างๆมันไม่มีประโยชน์หรอก ก็เราชอบอะเราอยากทำอะเราทำเพื่อคนไข้เราทำเพื่อประชาชนเราทำแบบ เพื่อตัวเราด้วยคือถ้าเราไม่ทำเราก็อยู่ไม่ได้คือเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราทำตรงนั้นนะคะจะมาบอกว่าให้เราหยุดทำงานเนี้ยเราทำไม่ได้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมนุษย์เนี่ยมองไม่เห็นตัวเอง เพราะว่าตาเราอะมองไปข้างหน้าเราไม่ได้มองเห็นตัวเองใช่ปะเราอย่าไปยึดติดกับคำพูดคน ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงจิตใจก็เหมือนกันนะคะ ให้อภัยเขาให้อภัยเราใจเราสงบนะสงบแล้วก็ฟุ้งใหม่ได้ มันก็ห้ามไม่ได้เนาะเราก็ใช้ชีวิตอยู่ทางโลกนะคะ เราก็ได้ประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆถ้าอ่านเนี่ยก็คือเนื้อหาก็เล่มเล็กแต่ว่า แนะนำนะคะ ถ้าได้อ่านนะ ก็เป็นจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นเนี่ยก็อ่านแบบเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คืออ่าน หลายหลายเล่มนะ แต่ว่ารีวิวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ <laughs> จริงๆก็จะมีเล่มของหลวงปู่มั่นนะคะภูริทัตโตนะคะ หลวงปู่มั่นก็จะเป็นสายพาวิปัสสนาเนาะ เป็นแบบอ่านแล้วก็จะแบบเป็นสายแบบวิปัสสนาธุดงค์ในป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลวงปู่มั่น มีพระพุทธทาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สมเด็จพระอะไรนะเขาเรียกอะไรอะพระญาณสังวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเนี่ยก็คืออ่านพระเจ้าด้วยนะทุกคน <laughs> ของพระเจ้าก็จะเป็นของคุณจอยส์นะคะ ของพระเล่มของพระเจ้าเนี่ยเพิ่งสั่งมา ก็มีการ์ตูนด้วย เพราะว่าอ่านให้ลูกฟังด้วย เพราะว่าลูกก็นับถือคริสต์นะ เราก็สอนด้วยนะคะ สอนลูกด้วยของคุณจอยส์ไมเออร์คือเหมือนเป็นแบบศิษยาภิบาล ศาสนาจารย์อะไรประมาณเนี้ยก็คืออ่านจบไปเล่มหนึ่งละ เป็นแบบวิธีฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าเนาะก็คือบางทีเนี่ยพระเจ้าอาจจะมาในรูปแบบของแบบคำพูดของคนอื่นอะบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมเขาพูดกับเราไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือบางทีเราอาจจะตีความอีกแบบนึงว่าอาจจะเป็นแบบมันเป็นบททดสอบจากพระเจ้าเป็นแบบสิ่งที่มาอะไรเงี้ยก็อ่านนะคะ ก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าเล่มนี้กำลังจะอ่านเดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วก็อ่านของพระไพวันพระมหาสมปองด้วยนะคะ เล่มที่ท่านเขียนอะไลฟ์สาระชื่อไลฟ์ที่ว่าชีวิตอะไลฟ์สาระอะไรเงี้ยก็ดีเข้าใจง่ายนะคะ แต่ว่าตอนนี้เอาขึ้นไปเก็บตรงชั้นหนังสือข้างบนแล้วนะคะ กับเล่มหลวงปู่มั่นอยู่ข้างบน อันนี้นะคะก็อันนี้อ่านจบแล้ว เล่มนี้น่ารักมากก็คือเป็นแบบของพระไพศาลนะคะ เล่มนี้คือจะเป็นแบบสีสันสวยงามมากนะคะ แล้วก็ แบบเป็นเหมาะกับคนวัยทำงานอะคืออ่านแล้วก็แบบ ก็ตรงแล้วก็ ภาพสวยภาพก็จะเป็นแบบนี้คือมีภาพอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราอ่านธรรมะเราจะเห็นแต่ตัวอักษรใช่ไหมคะเราก็เนี่ยมีภาพอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีก็การเห็นภาพอ่ะก็ทำให้แบบ เราก็แบบได้แบบได้เว้นพักหนึ่งเพราะว่าถ้าเราอ่านติดทีเดียวนะถ้าอ่านธรรมะติดทีเดียวเลยนะ จะมึน <laughs> มึนหัวนะคะแบบใจจิตจะหัวที่จะแบบ แบงแบงมึนๆนิดนึงแบบมันจะโล่งอ่ะคือจริงๆอ่านธรรมะเนี่ยไม่ใช่ว่าให้เราอ่ะเป็นแบบ เป็นหินนะคะคือไม่ใช่ว่าให้เราแบบโอ๊ยใครด่าก็แบบทนทุกอย่างทนทุกอย่างอนิจจังทุกอย่างแบบมันไม่เกิดปัญญาไง นึกออกไหมคือเราก็ต้อง ใช้ธรรมะเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยเกิดปัญญาด้วยนะคะคือปัญญาเนี่ยต้องมีนะไม่ใช่คืออันไหนเนี่ยอย่างเช่นอ่ะของท่านพุทธทาสนะคะ ของท่านพุทธทาสเนี่ยนะ อ่ะจริงๆมีเล่มประมาณอย่างเงี้ยหลายเล่มเลยอันนี้จะเป็นวิธีชนะความตายแล้วก็จะมีเล่มที่เป็นแบบยารักษาสัพพโรคท่านพุทธทาสก็จะสอนนะว่า คืออันไหนที่แบบเราควรจะเฉยเราก็เฉยอันไหนที่ไม่ควรเฉยเฉยไม่ได้อ่ะก็อย่าไปเฉยนะคะถ้ามันไม่ถูกต้องอ่ะคือแยกผิดชอบชั่วดีให้ได้ก่อนเบสิกเนาะถ้าไม่ถูกต้องอ่ะ ธรรมะไม่ได้บอกให้เราเฉยนะคะเพราะงั้นเนี่ย ก็นั่นแหละนะคะต้องเอาไป adapt กับชีวิตตัวเองนะ เพื่อให้เกิดปัญญานะคือไม่ใช่ว่า เราอยากมีปัญญาก็เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเราก็เพื่อใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันให้ได้อะคือไม่ใช่ว่าแบบเห็นคนทำไม่ดีแล้วก็แบบ เฉยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ โอเคนะ เอ้ยเดี๋ยวนะคะ ก็คือของท่านพุทธทาสนะคะก็ จะเป็นเล่มแบบเป็นเล่มไม่ เขาเรียกอะไรไม่หนามากนะคะอ่านง่ายแล้วก็พกง่ายคือแม่ก็จะพกใส่กระเป๋าไว้เนาะคือบางทีเวลามีเวลาว่างนะก็เอามาอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ท่านพุทธทาสจะมีแบบเหมือนกับเป็นคำกลอนอะถ้าเป็นเล่มที่เป็นยาระงับสัพพโรคอะแนะนำก็คือจะเป็นคำกลอนเป็นการแบบ เปรียบให้มันเห็นภาพอะเหมือนแบบเล่มยาระงับสัพพโรคเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนกับว่าการปรุงยาแต่เป็นการปรุงยาแบบว่าเอาแบบ ต้นตัวกูของกูมาใส่เอาอันนู่นอันนี้มาใส่ซึ่งอ่านแล้วเราก็จะเห็นภาพว่าอ๋อโอเค ท่านจะแบบ สุดยอดเลยคือเรื่องของการแบบว่าเป็นคำกลอนแล้วก็เป็นการแบบว่า ให้เราเห็นภาพอะมาอ่านนะคะก็ ลองอ่านดูนะคะคือถ้าเป็น ความรู้สึกแม่นะคือถ้าเราอ่านเล่มของหลวงปู่มั่นเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนความสงบในป่านิ่งๆละทางแบบโลกแบบเพื่อเข้าสู่นิพพานอรหันต์แบบ ล้ำลึกเลยแบบการทุกข์ทรมานการแบบวิปัสสนาเอ้ยเขาเรียกอะไรนะการออกแบบเพื่อที่จะเข้าสู่ การแบบขั้นของ สุดยอดแบบเป็นพระอรหันต์เลยไงนะคะ ก็จะเป็นแนวหนึ่งนะคะ ของท่านพุทธทาสเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนความสงบแต่ยังอยู่ในแบบ คลื่นทะเลชีวิตอยู่นี่แหละนะคะไม่ได้เข้าป่าแต่ว่าเป็นการใช้ชีวิตอยู่ ให้อยู่กับแบบกระแสโลกอะ ความรู้สึกนะเหมือนก็จะมีความต่างกันนะคะอันนี้ก็คือแบบไปอ่านแบบรีวิวมาด้วยจากคนที่อ่านธรรมะด้วยว่าเราจะอ่านอันไหนคือหนังสือธรรมะเนี่ยมีเยอะ พระอาจารย์ก็มีหลายสายเนาะคือเราอาจจะไม่สามารถอ่านได้ทั้งหมดนะคะแม่ ก็ไปอ่านรีวิวในมาก่อนว่าจะมาแนวไหนแล้วก็ไปดูในร้านหนังสืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่ชอบนะคะสายไหนก็ได้เนาะ อันต่อไปก็คือพอเราวิปัสสนาเราก็จะมีเล่มกรรมฐานนะคะ คือ ก็เล่มกรรมฐาน ก็ดีนะคะแล้วก็ของท่านนี่เลยนะคะของพระสมเด็จนะคะพระญาณสังวรก็คือเป็นของสมเด็จพระสังฆราชนะคะชีวิตนี้น้อยนักคือเล่มเนี้ยบางมากแต่ว่า เป็นแบบ เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะก็เป็นเล่มแบบเกี่ยวกับกรรมนะคะเป็นแบบ เหมือนชีวิตนี้น้อยนักคือเหมือนแบบชีวิตนี้สั้นอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบการเกิดเป็นเกิดใหม่ภพชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเล่มสั้นๆแต่ว่า ก็เป็นเล่มที่แบบ ของสมเด็จพระสังฆราชเนาะก็อ่านนะคะ แล้วก็อันต่อไปก็คือเนี่ยเป็นอย่างนี้อันนี้ยังไม่ได้อ่านข้ามไปก่อนยังไม่รู้ นะคะ ยังไม่ได้อ่านแต่ว่าก็ซื้อมานะคะแล้วก็อันนี้แค่อย่างนี้เล่มนี้จะเป็นเล่มนี้อ่านแล้วแต่ว่าบางทีก็ลืมนะว่าเนื้อหาเป็นอะไร เป็นบรมพรบรมธรรมบรมธรรมนะคะ เป็นรูปกงจักรก็จะเป็นแบบอย่างเช่นตัณหาไม่มีอิ่มไม่มีเต็มถ้าเราเติมกิเลสตัณหายังไงมันก็ไม่เต็มนะคะทุกคนนะคะแล้วก็อันที่ ประทับใจเลยคือแม่เริ่มรู้สึกกับตัวเองมาสักพักแล้วว่าทำไมแบบ เอ๊ะความสุขมันเหมือนกับว่าพอเราไปเที่ยวต่างประเทศอะไรคือเป็นอาจจะเป็นคนไม่ได้แบบ ไม่เหนื่อยง่ายมั้งเมื่อคือพอไปเที่ยวก็รู้สึกเหนื่อย แล้วก็พาลูกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เหนื่อยเขาต้องไปขึ้นเครื่องบินต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกมันเป็นความสุขจริงหรือเปล่า <laughs> คืออาจจะไม่เหมือนสมัยก่อนก่อนมีลูกใช่ไหมก่อนมีลูกคือไปไหนก็สบายแบบไม่ต้องอะไรมากพอมีลูกแล้วลูกสองคนอย่างเงี้ยไปเที่ยวกับสามีอย่างเงี้ยพี่ก็หมดแรงนะก็เลยเน้นแบบไปเที่ยวใกล้ๆใช่ไหมเราก็ อ่านธรรมะนะเราก็เจอ คำสอนที่เป็นแบบของท่านพุทธทาส นี่แหละก็คืออิปัตตจยตาลองไปอ่านดูนะคะก็รู้สึกว่าจริงคือแบบต้องไปอ่านอะคือเป็นแบบ เขาเรียกอะไรบางทีเราก็อ่านไปแล้วก็ก็ตรงเนาะแต่ว่าเราก็ยังมีกิเลสอยู่แหละคือก็ยังอยากไปเที่ยวอยู่แต่ว่าอาจจะแบบเอาให้เข้ากับชีวิตเราตอนนี้ไงคือมันก็ต้องปรับตัวเนาะเราจะไปเที่ยวซ่าๆแบบ โอ้แบ็คแพ็คญี่ปุ่นเลยแบบ ขนาดเมื่อก่อนอะคนอื่นอาจจะทำได้นะแต่ว่าตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเลยนะพาลูกเที่ยวอะ เรารู้สึกว่าทำงานก็เหนื่อยแล้วคือ เรายังต้องแบบโอ๊ย เหนื่อยตรงนั้นอีกเหรอคือ ก็คือพักก่อนเอาเที่ยวใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวไปลำปางไปเชียงรายใกล้ๆก่อนอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะคะอ่านแล้วก็ทำให้แบบก็จริงนะถ้ามันเหนื่อยก็อย่าทำเลยอะไรเงี้ย ปฏิบัติธรรมให้ถูกทางอันนี้ก็ ของอาจารย์ประยุทโตนะคะ ยังไม่ได้อ่านเลย นี่นะคะ เล่มนี้นะคะก็เป็นเล่มที่หายากนะของคุณพศินนะคะก็สมถะเท้าขวาวิปัสสนาเท้าซ้ายคือติดตามคุณพศินเพราะว่าคุณพศินเนี่ยเป็นคนเขียนชีวประวัติของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ ก็เลยไปตามอ่านหนังสือของคุณพศินซึ่งไม่ผิดหวังนะคะ อ่านเถอะนะเรื่องสมถะวิปัสสนาอ่านไปเถอะนะคะแต่ว่าเล่มนี้จะ เขาเรียกว่า ลึกซึ้งนะคะเพราะว่าคุณพศินเนี่ยก็คือลึกแน่นอนถ้าขึ้นชื่อนี้นะคือละเอียดแล้วก็ ล้ำลึกนะคะเป็นเรื่องญาณเรื่องฌานอะไรอย่างเงี้ยบางอันเราอาจจะแบบ เราอาจจะคือไม่ได้แบบโอ้เข้าใจของแท้ขนาดนั้นนะแต่ว่า ก็นั่นแหละบอกแล้วว่าอ่านธรรมะก็คืออย่าไปเอาใจกิเลสนะคะ กิเลสอยากจะรู้ทุกอย่างแหละแต่ว่าบางอันไม่รู้บ้างก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ขัดใจกิเลสบ้าง อาจจะไม่ได้เอ็กซ์เพิร์ตอะไรมากนะคะแต่ว่าก็ ทำให้แบบเขาเรียกอะไรเรามองโลกเปลี่ยนไป แล้วก็เรา เล่นโซเชียลน้อยลงแบบ น้อยลงเลยอะ่ะก็เหลือแบบเล่นเพจเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากจะมาแชร์นะคะ มันทำให้เราแบบ ทำให้เราแบบมองใช่ก็คือมองโลกเปลี่ยนไปอะนะแล้วก็บางอย่างที่แบบ เราชอบทำ ชอบเล่นอะไรเงี้ย เราก็ รู้สึกว่าหรือว่า นี่คืออย่างสมมติว่าแบบการเมืองเงี้ยสมมติแบบแบ่งเป็นขั้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็เหมือนเชียร์ฟุตบอลหรือว่า something ที่แบบเป็นแฟนคลับใช่ปะแต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่า ไม่เข้าฝ่ายไหนก็ได้ <laughs> คือเหมือนแบบ เราก็เลือกของเราแหละเราทำหน้าที่ประชาชนเราก็เลือกตั้งของเราแหละ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ประชาชนตัดสินอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็เหมือนแบบชีวิตก็เหมือนกันอะเราก็เป็นของเราอย่างนี้แหละคือคนจะบอกว่าดีไม่ดีจะ fake news จะ true news จะอะไรต่างๆนะมันก็เรื่องของเขาค่ะเขาอยากพูดถึงเรายังไงตามสบายเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้สนใจเลย <laughs> คือแบบเราทำถ้าเราทำดีเราทำงานเราก็คือคำว่าดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าคนที่ไม่ชอบเราอะเราทำดีแค่ไหนอะเขาก็ไม่ชอบนึกออกไหมคะ ถ้าคือแต่ละที่แต่ละองค์กรอะมีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันมันไม่ได้แปลว่าคนทำงานจะอยู่ในจะเป็นที่รักของบางที่อะนึกออกปะเพราะงั้นเนี่ย เราทำของเราไปค่ะเขาเห็นก็เห็นเขาไม่เห็นก็ไม่เห็นก็เรื่องของเขาเขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเราเราไม่ยุ่งเขาแล้วเขามายุ่งเราก็เรื่องของเขาเหมือนกันค่ะ <laughs> เพราะงั้นเนี่ย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคือความทุกข์อ่ะเชื่อว่าถ้าใครไม่เคยเจอไม่เข้าใจนะคะก็ แล้วก็มันก็จะมีมาเรื่อยๆความทุกข์มันไม่ได้หมดไปหรอกความทุกข์สุขเนี่ยมันมีมาตลอดนะคะโอเควันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ